ค่ะเราก็ได้ <coughs> ออกจากสถานีกบินทร์บุรีประมาณ 3:30 นะคะมาถึงที่คลองลึกนะคะหรือ อรัญญประเทศประมาณ 11:25 น.นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะที่ สถานีคลองลึกนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ มารถไฟกลับรถไฟนะคะ ตู้ที่เรามาเมื่อเช้านี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเราก็กลับตู้เดิมนะคะ มีพายชมรอบๆอันนี้จะเป็นตลาดโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือค่ะ เพราะเราเหลือเวลาไม่มากนะคะ เราก็พามาไหว้พระก่อนนะคะ ขอให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ค่ะ <laughs> ข้างหลังสุดมีห้องน้ำนะ หลังสุดเลยอ่ะ เมื่อกี้พี่ก็เข้า สะอาดอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวรถไฟจะออกประมาณ รถไฟจะออกประมาณ 14.50 นะคะ
ไปใช้ละ ไปใช้
ขายยังไงคะเนี่ย หนูขายยังไง ค่ะ บักเก็ต ขายยังไงคะ ขายยังไงคะ
อันนี้เหรอขนมปังเหรอ100
อุ้ย
พกเดียว
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ เอา50 บาทไม่ได้เหรอ
โอ้50 บาทก็ได้
เออ ทำไมอันนี้ไม่ขาย50 บาทไปเลย
จ้า
หา50 บาทไปเลยไม่ต้องเอาออก
น้ำอ่ะ
เท่ากันหรือเปล่าเจียน
จอนนี่เหรอ
แถมให้หรือยัง แถมให้อันหนึ่ง แถมให้อันหนึ่ง
จ้า
แถมอันหนึ่ง
แถม
ที่จะได้มาซื้ออีก
ขอบคุณนะคะ
นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังกลับนะคะ ไปเดี๋ยววีพาชมนะคะ ตีตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบีก็จะไปขึ้นโบกี้3นะคะ เพราะวันนี้รถเยอะนะคะ คนเยอะไม่ใช่รถเยอะ รถไฟปกติแต่ว่า คน ค่ะ
แต่เดี๋ยวไอ้เรื่องห้องเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดวันไหนที่มันมีลูกค้ามีพวกที่ทำตัวก็จัดการเรื่องห้องให้ผมแต่เมื่อไหร่ลูกค้าไม่มีผมมีสำรองผมก็เปิดห้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาช่วยแน่
นะคะเอา ได้นี่นะ นี่นะ
เมื่อก่อนพวกมาเล่นก็ไม่เยอะ2,000 3,000เหมือนเลยแต่เดี๋ยวนี้ผมพูดมาวันที่3-4 ท่านที่ ผม ก็โดยประมาณ ก็คิด2%ของหนึ่ง ก็โทษ ต่อไปนี้ได้อยู่
ที่โทรไปว่าจะบอกว่าซื้อแล้ว เขาไม่รับสาย
คะ โอ้ยขอโทษขอโทษ ค่ะ <coughs> ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ